เป็นจังไดครับพอมีเวลาบ่ครับอาจารย์
มีอยู่ค่ะ ช่วงว่างพอดีค่ะ
ครับผม เป็นจังไดหมานบ่ครับรัฐบาลไทย
ได้อยู่ค่ะ
มันได้หลายปานใดครับผม
ได้หลายปานใดอาจารย์
เอ่อ
ค่ะ
ลอตเตอรี่ก็ได้สองใบ
ค่ะ
แล้วก็ใต้นั่นได้สามกว่า
ครับผม
เอาต่อเลยเนาะค่ะ อาจารย์ตำลาวเฮา
เอาตำลาวบ่ค่ะ
ตำลาวตำลาวแต่ว่ารัฐบาลไทยนี่อาจารย์ได้
เฮ็ดไว้แล้วค่ะ
เฮ็ดไว้แล้ว เอามื้อนี้
ค่ะเมื่อคืนเมื่อคืนนี้เฮ็ดไว้เทิงไทยเทิงลาวซั่วสิแล้วซั่วได้นอนเมื่อคืนนี่สามสี่ทุ่มเมื่อคืน
โอ้
เทิงเลขดับเลขหยังเฮ็ดแล้วเรียบร้อยเบิด
ค่ะ เอาก่อนเฮาสิไปเอารัฐบาลไทย เอาลาวก่อนค่ะรวยลาวก่อนมื้อนี้ค่ะ อาจารย์
ค่ะค่ะ
อาจารย์ โอ้ ออกห้าศูนย์ตรงๆเลยเนาะ
ดวงดีเนาะกำลังแห้งพอดีเลย
ค่ะ
กำลังแห้งพอดีอาจารย์
ค่ะ เอาในคลิปนี้เฮาเอาไป
มื้อนี้สิบเจ็ด
ลาวก็แล้วกันเนาะ
ค่ะมื้อนี้ลาวพัฒนาค่ะสิบเจ็ดกุมภาหกวิ่งไปที่แปดกับเก้าค่ะ
วิ่งแปดกับเก้า
เออจับคู่
เดี๋ยวเด้อค่ะอาจารย์เด้อ วิ่งเด่นแปดกับเก้าค่ะอาจารย์แล้วแล้ว
จับคู่แปดสาม
จับคู่แปดสาม
แปดสี่
แปดสี่
แปดห้า
แปดห้าจับคู่ค่ะอาจารย์เมื่อนี่
เอาหกคู่
ค่ะแปดห้า
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าห้า
เก้าห้า
ขีดเส้นใต้แปดสี่
ขีดเส้นใต้แปดสี่
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าห้า
เก้าห้าอ่ะ
ส่วนตัวอาจารย์มื้อนี้ก็สิซื้อห้าศูนย์
อืม
ซื้อห้าศูนย์ได้อีกคือเก่าห้าศูนย์ศูนย์ห้ามื้อคืนนี่ก็ฝันเห็นแม่มาหาคือเก่าแม่เป็นศูนย์ว่าซั่น
อืม
เอาเลขฝันเลขอายุอาจารย์พอดีเนาะ
ค่ะ
ห้าศูนย์นี่สิตามเล่าอีกว่าติ
ค่ะ ค่ะสิตามลาวอีกค่ะเทิงมื้อคืนนี่ก็ฝันเห็นแม่อีกค่ะ
อันนี้เป็น
ฝันว่าได้นอนอยู่อยู่อยู่กับอยู่นำกัน
ค่ะ
ในความฝันเนี่ยเพิ่นศูนย์จักเพิ่นศูนย์หยังผู้แม่ก็ได้ศูนย์คัก
คือว่าเก้าศูนย์บอกอาจารย์ แม่เราอายุอายุหลายปานไหนค่ะ
อายุเพิ่นได้เจ็ดสิบแปดปี เพิ่นเกิด พ.ศ. แปดศูนย์
ห้าเลขที่ศูนย์อีกแท้ๆละ <coughs> ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะ
ค่ะ
<coughs> เลขฝัน ฝันห้าศูนย์ ศูนย์ห้า
ออกอายุอาจารย์เลขกันรัฐบาลไทยก็ได้
ก็ได้แหน่อยู่ดอกค่ะ รัฐบาลไทยก็ดย
ก็คือว่าแม่นดวงกำลังดีกำลังเฮงอาจารย์
มองขึ้นนี่ลิ <laughs> ก็ถามหมามาหลายขอเล่าอัน ขอเล่าอันเซียนสมุทรปราการในเด้อประสาทจ้ะ
มื้อ มื้อเลขออกหั้น มื้อเลขออก อั่น เสี่ยงเลขไว้อีกคือเก่า มื้อเลขสิออก มื้อเลขไทยสิออกหั้น
ครับ
ก็ ก็ฝันอยู่ ว่ามัน ว่ามันฝันคักอยู่ แต่ว่ามันแก้บ่ได้
ครับ
ก็เลยคิดว่าจั่งใดก็แม่นคักคัก
อืม
จังได้ก็ถือเลข
ค่ะ
ขันฟันแบบนี้ติ
ค่ะ
โอ้
เอาคิดเอาก็แล้วกันเนาะเราคงคิดออกอยู่ดอกเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ว่าฝันว่าจังไหนมันมันสอนบ่ได้เด้ <laughs>
ค่ะ
จ้ะอ่ะตำเล่ามื้อนี้นะคะตำเล่าอาจารย์เซียนสมุทรปราการ วันจันทร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกแปดวิ่งเด่นแปดกับเก้า
ค่ะ
เอาระหว่างแปดกับเก้านี่ตัวใด
เก้าค่ะ
เก้ามาแห้งกอเนาะ
ค่ะ
เก้าวิ่งเด่นวิ่งแปดกับเก้าเด่นเก้ารองแปด
ค่ะ
จับคู่แปดสามแปดสี่แปดห้าติดเก้ากับเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเด่นเน้นไปที่แปดสี่เก้าสี่เก้าห้า
ค่ะ
แล้วก็เลขฝันอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ติดตามห้าศูนย์ศูนย์ห้านั่นบอกค่ะอาจารย์
ค่ะ
อืมเอามั่นใจจักเปอร์เซ็นต์เนาะอาจารย์เมื่อนี้
ว่าแม่นร้อยพู้นล่ะ
อ่ามัน
โอ้เก้ามาแฮงอีหลีอาจารย์
มั่นใจเต็มร้อย
เก้ามาแรง แรงจริงๆด้วย
จักงวดแล้วอาจารย์ รัฐบาลไทย
รัฐบาลไทย
ถูกติดต่อกันมาไหมจ้ะ
มันจักงวดแล้วอาจารย์ก็บ่ได้จำ บ่ได้ บ่ได้จำซ้ำเดะบาดนี้
เอาถูกจนนับลงบาทนี้เนาะถูกถูกจนนับลงกันแล้วกัน <laughs>
เออ
ว่าแต่ว่าในส่วนของตำลาวอาจารย์ มื้อวันวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาเลขเด่นเลข
เข้าแต่วิ่งค่ะ เข้าแต่เลขเด่นค่ะ
หกกับเจ็ดเด่น
มาทั้งหกทั้งเจ็ด
ค่ะ
ทั้งทั้งล่าง
มันขวมไปแต้มหนึ่งค่ะ
ความสี่แม่นบ่ครับ
หกแต้มหนึ่ง
ความเลขสี่
ค่ะ ขวมเลขสี่
ครับอันบ่ความสี่นี่โอ้ยเต็มเต็มเลย
ค่ะ
บนล่างเต็มๆ
ก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับเด้อตามได้เลยนะครับเซียนสมุทรปราการครับสำหรับมื้อนี้ตำราของมื้อนี้คาดว่า โอ้
มื้อคืนก็ฝันเห็นแม่ก็ว่ามัน ว่ามันฝันดีอยู่นั่นแหล้ว ฝันเห็นเพิ่นยามใดมีโชคยามนั้น
ครับ
มื้อเลขไทยสิออกก็ฝันเห็นเพิ่น
ครับเมื่อคืนฝันเห็นแม่อย่างเดียวนั่นบ่ครับ
ฝันเห็นแม่แล้วก็ได้ ได้นอนเคียงข้างกับเพิ่น เพิ่น เพิ่นสูน จักว่าเพิ่นสูนหยัง เพิ่นสูนไห้ ปรากฏว่าในความฝันน่ะสูนคัก
ครับ โอ้ยจะว่าเก้าศูนย์เด้อล่ะอาจารย์
แต่อายุเพิ่นน่ะก็ เพิ่นเกิด พ.ศ. แปดศูนย์ อายุเพิ่นน่ะ
ครับ
อายุเพิ่นน่ะเจ็ดสิบแปดปี เพิ่นตาย พ.ศ. ห้าสิบแปด
ครับ
อืมอันนี้ให้ เอฟ ซี ฟังเอาเฮาก็บ่ต้องบ่ต้องเขียนลงก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะบ่ต้องเขียนลงหรอกค่ะ อันนี้คือเราเว้ากันให้ เว้า เว้ากันสู่กันฟัง
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของที่แม่นมากๆนี่ก็คือคำนวณของอาจารย์
ค่ะ
เพิ่นอันนี้มาเป็นมาเป็นหนึ่งอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเลขฝันนี่มาเป็นองค์ประกอบ
ค่ะ
เนาะค่ะอาจารย์เนาะ
เอามาละทวนตัวเลขอีกรอบนะครับ
อ่ะ เป็นตัวเลขอีกรอบเนาะอ่าตำราวงวดวันจันทร์ที่สิบเจ็ดกุมภาหกแปดนะคะเป็นสมุทรปราการวิ่งเด่นแปดกับเก้านะคะ เด่นเก้ารองแปดจับคู่ติดแปดจะมีแปดสามแปดสี่แปดห้าเด่นเน้นไปที่แปดสี่ติดเก้าก็มีเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเด่นเน้นไปที่เก้าสี่กับเก้าห้าแล้วก็
ค่ะ
เลขฝันนะคะ แล้วก็เลขฝันเด้อจากห้าศูนย์ศูนย์ห้าถูกต้องเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
อ่ะถ่ายคลิปแล้วค่ะอาจารย์ ขอบคุณอาจารย์หลายๆค่ะขอให้มันมันอีกเด้อเมื่อนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อนี้สิลงเบอร์โทรให้เด้อค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่อยรับสายเอาก็แล้วกัน
ค่ะ
นะครับหา เอฟ ซี เพิ่นตัวเพิ่นมันผมก็ให้เพิ่นโทรตรงไปหาอาจารย์เลยเด้อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เปิดแล้ว